ทีมของเศรษฐีที่ชาวบ้านรักจะพาลูกทัวร์ไปเคาะประตูบ้าน ทีมของเศรษฐีที่ชาวบ้านต้องการถามว่าอีหยังวะขึ้นมาดังๆ top four ในฤดูกาลนี้จะบุกป่าฝ่าดงไปเจอทีมสิงห์หลับเชลซีสามแต้มสุดท้ายนี้ใครดีใครได้ หากแมนยูไม่ชนะก็อยู่ที่ว่าเสี่ยนิวจะทำได้ดีขนาดไหน กลับไปของที่ สาม ได้ต้องลุ้นกันทั้งสองสนาม แต่เชื่อว่าการได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นอะไรที่เกินความคาดหวังไปมากในปีนี้ น่าจะดีถึงขนาดที่ทีมที่มาเจอกันในนัดสุดท้ายแอบชำเลืองด้วยหางตาซ้ายและทำตาปริบๆปัจจุบันนิวคาสเซิลอยู่ในอันดับที่ สี่ ของตาราง งานนี้เลยง่ายเพราะยังไงก็ได้ติด top four หัวใจมันเป่งจนใกล้จะปริออกมากระเด็นเลอะง่ามขาเต็มที นัดนี้อาจเห็นนักเตะเล่นไปยิ้มไป ถ้าเป็นที่เมืองไทยคงต้องวุ่นวายให้จ่าไปตรวจกันหน่อยว่าโดนตัวไหนมา ชีวิต happy แม้ยังไม่ ending แฟนๆเดอะทูนหลายคนคงยิ้มจนหูจะฉีกไปถึงรูปากเป็นแน่ หันมามองทีมเจ้าบ้านผู้น่าเกรงขามอย่างเชลซี อุ้ยงานนี้อารมณ์คนละโลกเหมือนเกิดกันคนละ multiverse เพราะหลังจากโดนแฮร์รี่พอตเตอร์พาไปเจอผู้เสพความตาย เดอะสิงห์บลูก็กลายเป็นทีมกลางตารางเฉย จบอันดับที่ สิบสอง ไปนอนกองรวมกันตรงนู้นละปีนี้ แม้จะเสริมทัพแบบแม่ยายสั่งมา ก็ยังไม่สามารถเยียวยาอะไรได้เลย ผลงานย่ำแย่ในปีนี้ ปีหน้าคงมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอนห้านัดหลังของทั้งสองทีม ดูเหมือนจะเป็นผู้มาเยี่ยมไข้ด้วยความห่วงใยที่ทำได้ดีกว่านิดหน่อย หลุดแพ้ไปหนึ่งนัด ในขณะที่เจ้าบ้านผู้งานเข้าเละเป็นขนมหมา เพราะห้านัดที่ผ่านมาเอาชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้น คงได้แต่หวังว่ามันจะผ่านไปให้ไวที่สุด หาสถิติมาดูเพื่อปลุกใจ ห้านัดหลังที่ทำได้ถือว่าพอไหวอยู่เหมือนกัน เพราะเชลซีชนะไปถึง สี่ นัด ถือว่าฟอร์มจัดอยู่ในระดับพรีเมียม และอดีตที่ผ่านมา ห้าสิบห้า นัดที่ฟัดแข่งกันในสนาม ก็ยังเป็นอดีตที่สวยงามอยู่ของเหล่าสิงห์น้ำเงิน ชนะ ยี่สิบเก้า แพ้ ยี่สิบสี่ เสมอ สิบสอง งานนี้ไม่มองปัจจุบันก็ถือเป็นอันว่าผู้มาเยือนมีสิทธิ์หน้าแหกแตกกลับไป แต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว โอ้โหโคตรเก่าใครจะทันพวกนี้วะ เสี่ยนิวในโลกใหม่พิเศษใส่ไข่เปลี่ยนไปเป็นคนละคน คะแนนต่างๆของฤดูกาลนี้ต่างหากที่ควรจะมองเอาไว้ เพราะไม่ว่าจะมองจากดาวอังคารหรือว่ามองมาจากมุมไหน โอกาสชนะใสๆก็ให้มาฝั่งที่ทีมเยือน ตัวนักเตะในทีมอาจจะไม่มีซุปตาร์มากมายเท่าเชลซี แต่ดีกรีที่วัดก็จัดให้เห็นกันแบบจะๆว่าไผเป็นไผ เล็กใหญ่ไม่สำคัญ อยู่ที่ลวดลายและความคันที่มันแสดงผลออกมา ยิงส่งจ่ายประทะก็ดูว่าเสี่ยนิวจะซิลไปทุกตำแหน่งโดยไม่แบ่งให้ทีมร่วมรัฐบาล แต่งานนี้เป็นการเจอกันของทีมใหญ่เก่าและทีมใหญ่ใหม่ เลยให้โอกาสใกล้เคียงกันที่เชลซีชนะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เสมอ สามสิบเจ็ด และแพ้คาบ้านที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์